มีทางบ้านถามมาว่า ถ้าผมไปทะเลาะกับคนในเกม ผมจะบาปไหมครับ คุณโยมตอนที่เราเองทะเลาะแม้ว่าคนในเกมจะไม่ได้มีตัวตนจริงๆก็ตามนะ แต่พอเราคิดจะทะเลาะเป็นไงเอ่ย ใจเราก็ขุ่นมัวแล้วเนี่ย สภาวะที่ใจขุ่นมัวนี่แหละ เป็นมโนกรรมอย่างหนึ่ง แล้วก็จะเหนี่ยวนำให้บาปอกุศลเกิดขึ้นในใจของเราได้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาใจของเราให้ผ่องใสเสมอไม่เศร้าหมอง ไม่ว่ากับมนุษย์ที่มีตัวตนจริงๆ หรือว่าเป็นมนุษย์ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์ก็ตามเนี่ยหรือว่าในโลกอะไรล่ะ โลกเสมือนเนี่ยอันนั้นเราก็ ต้องไม่ให้ใจของเราขุ่นมัวไปกับเขาเจริญพร